Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
แนะนำชื่อก่อนเลยค่ะคนแรกก่อนเลย
สวัสดีครับกายนะครับ TSM26 สวัสดีครับพีครับ TSM24
สวัสดีครับ ผมตะวันครับ TSM 23ครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์ตินครับ TSM 25ครับ
สวัสดีครับ ผมซัน TSM 22ครับ
สวัสดีครับ ผมชาย TSM 21ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้แถลงข่าวเจอผู้สื่อมวลชนรันเวย์ครั้งแรกด้วย
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะเป็นวันที่สองที่เรา ได้เปิดตัว ก็ตื่นเต้นด้วยวันแรกที่เราได้ออกมา ได้ไปสัมภาษณ์ให้ทุกคนดูได้เดินให้ทุกคนดู
ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอผู้คนเนาะปกติเขาจะติดตามเรา ได้เจอตัวจริง มีความสุขที่ได้เจอทุกคน
ก็สำหรับผมก็ตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับตัวเองครับกับการเดินประมาณว่าแฟชั่นโชว์ซึ่งแบบว่า รู้สึกว่า ภูมิใจในตัวเองครับที่เราสามารถมายืนในจุดนี้ได้และสามารถทำมันได้ครับ
ผมก็ ก่อนเริ่มผมก็ตื่นเต้นมากครับเพราะมันเป็นการครั้งแรกของผมในการอยู่ในวงการนี้ ผมก็เลย ตื่นเต้นมากแต่ก็ดีใจที่ทำออกมาได้ดีครับ
ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกด้วยในรายการนี้แล้วก็ ไม่คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้แล้วก็นักข่าวจะเยอะมาก
ใช่
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้จริงๆครับ แล้วก็เราก็ได้เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับ ได้ฝึกซ้อมได้เรียนคลาสที่ พี่ๆเขาจัดทำมาให้ครับ ในกิจกรรม ก็เราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วครับ ไม่มีอะไรต้องเสียใจครับ
วันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็รู้ว่าทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไม่แพ้กันหรอกแต่วันนี้พวกเราก็ทำออกมาอย่างเต็มที่เพราะว่าการฝึกซ้อมแล้วก็การลงมือทำ
ใช่ครับ
ใช่พวกเราพยายามเต็มที่แล้วก็น่าจะออกมาดีแบบว่าเห็นพี่ๆออกมาปุ๊บโอ้โหพวกเราชื่นใจเลย
ออกมาดีครับ ชื่นใจ
คนมาดูเยอะมาก
เยอะมากครับ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
ใช่
ค่ะ final วันที่2ฝากให้ติดตามเลย
รู้สึกดี
เริ่มนี้ก่อน
อาจารย์ไหมอ๋อนู่น
ครับก็วันที่2นะครับฝากติดตามกายนะครับIG ของกายก็ kangament_g หรือว่า TSM26 กายครับผมครับ
ก็ฝากพวกเราทั้ง 32 คนด้วยนะครับผมก็พวกเราทำเต็มที่ครับตั้งใจครับผมฝากด้วยครับ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากตัวเองก่อนนะครับตะวันครับตะวันสุขาวโรดม TSM23 ครับ IG_TAWAN ครับ TS แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 2 พวกเราทั้ง 32 คนครับมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับสำหรับช่อง ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาชมมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ฝากติดตามผมได้ที่ IG MJ PATUMSUWON ครับ MJ ปทุมสุวรรณครับ TSM 25ครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยครับ
ผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ TSM 22ซันก้องภพมณทองนะครับผม แล้วก็ช่องทาง IG นะครับ 28_son.n ครับผม อย่าลืมโหวตผมกันเยอะๆนะครับ
นะครับส่วนผมนะครับ TSM 21ครับชายครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากโหวตกันด้วยและสามารถติดตาม IG ส่วนตัวผมได้ที่ chai_somchai43 ครับ ทั้งนี้พวกเราทั้ง 6 คนก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า
ขอบคุณและขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ